สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไทยลาวทุกๆคนวันนี้บ่าวต้นเองก็เดินทางมาที่จังหวัดปทุมธานีเนื่องจากว่าบ่าวยอดเนาะ เพื่อนของบ่าวต้นนั้นเดินทางกลับสปปลาว เพราะว่าบ้านบ่าวยอดเนี่ยอยู่ใกล้กันกับบ้านแม่ยายของบ่าวต้นเนาะบ้านแม่ยายแม่ยายบ่าวต้นก็เลยฝากของจากสปปลาวมาให้ทุกคนมาให้ลูกเขยมาให้ลูกสาววันนี้บ่าวต้นก็เดินทางมารับของที่จังหวัดปทุมธานีทุกคนเนาะวันนี้บ่าวต้นขออนุญาตใส่แว่นนะครับเพราะว่า อ่าบ่าวต้นมีปัญหาทางสายตาเนาะมีปัญหาทางสายตา อ่าแพทย์ให้แนะนำ แพทย์แนะนำให้ใส่แว่นเวลาออกแดดเวลาขับรถ เนาะ เพื่อ เพื่อถนอมสายตานั่นเองทุกคนบ่าวต้นขออนุญาตใส่แว่นนะครับวันนี้ เนาะบ่าวต้นก็ลงจากรถแล้วทุกคนบ่าวต้นนั่งรถเมล์มาจาก นนทบุรีเนาะ อ่า เดินทางมาที่ ปทุมธานีก็ค่ารถก็ยี่สิบบาททุกคนค่ารถค่ารถเมล์ก็ยี่สิบบาทเนาะ ถ้านั่งรถ อ่าแท็กซี่มาก็จะจะแพงนิดนึงแต่ว่าอันนี้บ่าวต้น อ่าเป็นคนที่ชอบนั่งรถเมล์ทุกคนเนาะเพราะว่าเนื่องจากว่ามันประหยัด มันประหยัดมันประหยัดไปได้เยอะเลยกลับไปกลับมาก็ สี่สิบบาททุกคน สี่สิบบาท ตอนนี้บ่าวต้นก็กำลัง เดินทางเข้าไป ห้องของบ่าวยอดนั่นเองเนาะห้องของบ่าวยอด นี่ก็ทุกคน สวนเฉลิมพระเกียรติรเก้าและสวนสุขภาพทุกคนนี่เนาะคือประเทศไทยจะมี สวนสาธารณะแบบนี้ให้คนออกกำลังกายทุกคน ทุกๆเขตต้องมีสวนสาธารณะแบบนี้ทุกคนแล้วก็มีมีคนดูแลเนาะมีคนดูแลต้นไม้ดอกไม้ มีชีวิตชีวามากเนาะถ้าต้นถ้า สวนอยู่ในประเทศไทยทุกคนมีคนดูแล อุดมสมบูรณ์มาก เนาะ คือประเทศไทยเนี่ยเขา รักธรรมชาติทุกคน รัก อากาศบริสุทธิ์ รักสิ่งแวดล้อมที่ดีเนาะ อากาศดีมากทุกคน เดินทางเข้าไปบ้านบ่าวยอดกัน ไม่รู้ว่าแม่ยายบ่าวต้นฝากอะไรมาให้กินวันนี้เนาะ ฝากอะไรมาให้กิน ถ้ามีคนคนมาเนาะแม่ยายบ่าวต้นก็จะฝากของมาให้เลยทุกคน จะฝากของมาให้ เดือนนี้ก็ อันนี้เป็นรอบที่สองเนาะแม่แม่ยายบ่าวต้นฝากมาให้ถ้ามีคนมาแม่ยาย แม่ยายเขาก็จะฝากของมาให้เลยสิ่งที่ อ่าอยู่อยู่ กรุงเทพหายากเนาะ ยกตัวอย่างคือผักขะแยงทุกคนผักขะแยงคือเอาไว้แกงหน่อไม้นั่นเองครับ เดินทางเข้าไปบ้านบ่าวยอด ต้นก็จะไปรับประทานข้าวกับบ่าวยอด ประมาณสามโมงสี่โมงเย็นบ่าวต้นก็จะเดินทางกลับเนาะ เดินทางกลับไปนนทบุรี วันนี้ก็อากาศดีทุกคนอากาศดีฝนไม่ตกเนาะ สองสามวันแล้วก็ฝนตก ไปไหนมาไหนก็จะค่อนข้างจะลำบากแต่วันนี้ก็อากาศโล่งปลอดโปร่งดี ท้องฟ้า ไม่รู้ว่าตอนเย็นจะตกมาอีกหรือเปล่า ช่วงนี้ก็เป็นช่วง ปลายฝนต้นหนาวเนาะแต่ว่าฝนก็ยังแรงอยู่ พายุก็ยังเข้ามาเรื่อยๆอยู่ อยู่ที่บ้านบ่าวยอดอยู่ก็ ปทุมธานีก็เงียบทุกคนเนาะ เงียบ เงียบเงียบดีจริงๆปทุมธานีเงียบ เหมาะสมกับการเหมาะกับการพักผ่อนเนาะ เหมาะกับการพักผ่อน ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามา ติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวต้นนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ คงจะมีความสุขพาครอบครัว พาคนรัก พาแฟนไปลอยกระทงกันเมื่อคืนเนาะ โอ้โหบ่าวยอดก็ ติดเตาถ่านเขาจะทำอะไรเนี่ยทุกคน สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทำอะไรเนี่ย
อ้าวยังกบมาต้นบอกไม่ใช่เหรอ
ย่างกบ ไหนเหล็กย่างอ่ะ บ่าวยอดจะย่างกบให้ให้กินทุกคน
เดี๋ยววันนี้ให้บ่าวต้นตำเลยนะ
ตำอะไรอ่ะ
ตำถั่ว
นี่ทุกคนอันนี้คือ กบมาจากประเทศลาว กบมาจากประเทศลาว น้องไอ้สวัสดีครับก่อน
เอาเลย
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
เออวันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนเนาะ เลิกยัง
อย่าง น้ำท่วม
โอ้วันนี้น้ำท่วม นี่ทุกคน อันนี้ก็เป็นห้องบ่อยอดเนาะ มีน้ำเย็นกันอยู่ไหมบ่อยอดเนี่ย
มันลุกนะ
ฮะ
มันลุกนะ
โอ้โหมีกับข้าวเยอะแยะเลยวันนี้ บ่าวต้นก็จะกินกับข้าวบ่อยอดนี่แหละหมดคนก็จะกลับ เยอะแยะกับข้าวกับยาเนี่ยเท่ากันหรือยาเนี่ยก็เยอะแยะเลย อันนี้คือของแม่ยายบ่าวต้นฝากมาให้ใช่ไหมเนี่ย
แม่นแม่นของเจ้าเลย
โอ้โหทุกคนนี่ คือของแม่ยายบ่าวต้นฝากมาให้นี่
สัมภระ
อืม
เอฟซีเนี่ย
โอ้โหเนาะ ของแม่ยายบ่าวต้นฝากมาให้ไม่รู้อะไรข้างใน ต้นจะให้ดูก่อน ต้นจะแกะให้อ่าพี่น้องดูก่อน ว่ามีอะไรบ้างเนาะ ยัง อันนี้คืออะไรปลาปลาร้าหรือบ่อยอดเนี่ย
ว้าวไม่ได้เปิด
ดูดิข้าวบ่แม่ยายบ่อยอดเอามาให้อันแม่ยายบ่ต้นเอามาให้ดูดินี่นี่นี่ ข้าว
เอาใหม่ เอฟซีทุกคน
นี่ข้าวใหม่จะให้ลูกเขยได้กินข้าวใหม่ อันนี้ก็ปลาร้าบอกว่าปลาร้าที่อยู่ประเทศไทยอร่อยกว่า ก็ยังเอามาให้แล้วก็ หน่อไม้ทุกคนเอ้ยหน่อไม้หน่อไม้นี่หน่อไม้แม่ยายมาให้หน่อไม้ หน่อไม้แล้วก็มีอะไรอีก
มาต้นโชว์ฝีมือเลย เครื่องเสียงให้ก่อน
อันนี้ก็ถั่ว
ถั่วไปตำถั่วกินนะ
ถั่วแล้วก็ มะบวบ
เค็มนะตู้นี่เลย
นี่ทุกคนผักขะแยงแม่ยายไปต้นเอามาให้ เอาไปตาก
เอามันเลย
ตาก
มันเอาไหมเอามาจากสปปลาวเนี่ย
มันอะไรอ่ะ
แกงเส้นหน่อไม้อร่อยนะ
เอามาดิเอามา
อันนี้ไปเอาเนี่ยเมียให้ไปเอานี่นี่
โอเคครับตอนนี้ก็ถึงห้องบ่อยอดแล้วครับทุกคนแม่ยายบ่าวต้นฝากมาให้ก็คือปลาร้าแล้วก็ข้าวเหนียวไหมเนาะโกลูกเขยไม่ได้กินข้าวเหนียวใหม่บ่าวต้นก็ซื้อกินแล้วข้าวเหนียวใหม่ คือข้าวใหม่กับข้าวใหม่ที่สปปลาวข้าวใหม่กับประเทศไทยอันไหนได้กินได้กินกว่ากัน
อันนี้กินบ่เลย
อะไรอ่ะ
เขียดแห้งกินไหม
พอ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 
เอาเอาโคตรยานะ
นี่วันหน่อไม้เนาะนี่ก็คือ ยายบ่าวต้นฝากมาให้เนาะโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวต้นก็จะ ลาพี่น้องไปแล้วบ่าวต้นจะทำตำส้มตำ กินกับกบย่างวันนี้โอเคครับผมสวัสดีครับ